ทักทายสวัสดีเพื่อนๆช่วง สายๆนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่บริเวณ โคกหนองนาบ้านโคกกลาง อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร ก็ออกมา วันนี้มีนัดรังวัด ก็ที่ดิน แถวนี้แหละครับ ก็ถือโอกาสมา ถ่ายรูปเพื่อ <laughs> เพื่อเก็บเป็นที่ระลึกเผื่อว่า อนาคตต่อไป ที่ตรงที่ผมกำลัง ถ่ายรูปตอนนี้ก็คือเป็นแปลงที่ อาจจะเปลี่ยนมือในเร็วๆนี้นะครับ <laughs> ก็ราวๆนั้น ด้านล่างนี้ปลูก เรียกว่าอะไร ลิ้นจี่ นครพนม ฝั่งด้านบนนี้ปลูก อินทผลัม โอเคนะครับ ขอความสุขความโชคดี ร่ำรวยเฮงๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆทุกๆคนครับ สวัสดีครับ